วันนี้เนี่ยมันตั้งโจทย์มาจากการที่กลุ่มคุณปลื้มนะคะเข้าเพื่อไทยแต่จริงๆเราก็พูดคุยด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเสี่ยเฮงทำไมคุณเฮงเนี่ยถึงมั่นใจขนาดนั้นรวมไทยสร้างชาติซ่อนไม้เด็ดอะไรอยู่รวมไปถึงการย้ายหรือไม่ย้ายนะคะของกลุ่มบ้านใหญ่จากพลังประชารัฐเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในสิ่งที่เราคิดคำนวณด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วทั้งกระดานประเทศไทยเนี่ยนะคะบ้านใหญ่เนี่ยจะมีอิทธิพลมากน้อยเพียงไหนต่อพรรคการเมืองค่ะ เราพูดคุยวิเคราะห์กันมาแล้วมาดูข่าวกันค่ะบางคนอาจจะไม่เห็นข่าวเนาะแต่ว่ามาฟังสัมภาษณ์แล้วแต่พอสรุปให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะคุณสนธยาคุณปลื้มเพิ่งขนทัพบ้านใหญ่กลับเพื่อไทยค่ะแล้วก็มั่นใจว่าจะพาทั้งเพื่อไทยเนี่ยชนแลนด์สไลด์ทั้งชลบุรีแน่นอนเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะคุณสนธยาคุณปลื้มนำทีมบ้านใหญ่กลับเข้าพรรคเพื่อไทยหลังเคยอยู่ร่วมพรรคไทยรักไทยมาตั้งแต่ปี 2548 ค่ะเขามั่นใจว่านโยบายพรรคเนี่ยแหละจะทำให้การเลือกตั้งชลบุรีทั้ง 10 เขตพาแลนด์สไลด์กันหมดเลยนะคะ ส่วนอิทธิพลคุณปลื้ม หนึ่งในตระกูลคุณปลื้มตัวของน้องชายคุณสนธยาเนี่ยที่ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอยู่อันนี้ก็จะยังเป็นจนครบวาระรัฐบาลเลยค่ะ วันนี้มีแถลงที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ นำโดยคุณหมอชลน่านศรีแก้วนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วมานำเลยนะคะแล้วก็มีคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณพวงเพชรขุนละเอียดประธานคณะกรรมการประสานงานด้านการเมืองพื้นที่กรุงเทพแล้วก็โฆษกพรรคเพื่อไทยร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวคนที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าที่ผู้สมัครสสว่าอย่างนั้นเถอะ12 คนด้วยกันนะคะแน่นอนว่ารายชื่อแรกเลยก็คือคุณสนธยาคุณปลื้มค่ะอดีตสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีหลายสมัยแล้วก็มีคุณสุกุมลคุณปลื้มอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีนอกจากนี้นะคะก็มีหลากหลายชื่อที่คนชลบุรีก็คุ้นเคยกันดีนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสุพิพันธ์หอมหวนคุณฉัตรชัยอ้างลิ้มคุณอนันต์ปรีดาสุทธิจิตคุณแมนอินทรพิทักษ์ คุณชาวลิตแสงอุทัยคุณพันธกรใคร่ครวญคุณสำริดพงษ์วิรัตน์คุณเดชาจันเร็กคุณสงกรานต์ภาชนะและคุณชันยุทธเฮงตระกูลค่ะ คุณหมอชลน่านเนี่ยก็บอกว่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่จริงๆแล้วก็เคยเป็นสมาชิกเดิมนะคะขอบคุณทั้งตัวของคุณสนธยาคุณปลื้มแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีที่มาเข้าร่วมอุดมการณ์แล้วก็การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้นึกถึงปี 48 ที่สร้างปรากฏการณ์ชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลายและเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งในปี 2566 นี้ชาวชลบุรีก็จะเทคะแนนให้แบบแลนด์สไลด์ค่ะ ขณะที่คุณสนธยาบอกว่าในฐานะตัวแทนทีมชลบุรี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง เมื่อปี 2548 เคยเป็นทีมเดียวกัน ทำงานร่วมกันในสมัยพรรคไทยรักไทย ครั้งนั้นก็ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน เลือกพวกเราเข้ามาทำงาน ครั้งนี้ที่ทีมชลบุรีกลับมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง เนื่องจากเห็นว่านโยบายที่พรรคประกาศออกมารับฟังจากประชาชน มีนโยบายครอบคลุมทุกความต้องการของประชาชน แล้วก็ชอบแนวทางของพรรคค่ะ คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน คุณสนธยาบอกแบบนี้ค่ะ แล้วนักข่าวก็ถามค่ะว่าทีมชลบุรีมั่นใจว่าจะกวาดสสครบทั้ง 10 เขตหรือเปล่า คุณสนธยาบอกว่ามั่นใจ เพราะสิ่งที่เคยทำงานหรือผลงานของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน รวมทั้งผู้สมัครของเราทำให้มีความเชื่อมั่น มั่นใจว่าจะแลนด์สไลด์ทั้ง 10 เขต ส่วนทีมชลบุรีจะขอทวงคืนพื้นที่ทั้งหมดจากกลุ่มบ้านใหม่ที่ไปอยู่กับพรรคนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ ก็พูดถึงบ้านชมกลิ่นนั่นแหละค่ะ เรื่องนี้คุณสนธยาบอกว่าเดิมจังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่บ้านใหญ่อยู่แล้ว ด้วยผลงานของทีมชลบุรีช่วงที่ผ่านมาทำให้มั่นใจว่าการที่จะทวงคืนเนี่ยเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะเป็นพื้นที่เดิมของเรา ครั้งนี้ทีมชลบุรีก็จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ทั้ง 10 เขตค่ะ แต่ว่าก็มีคำถามนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าบ้านคุณปลื้มเนี่ยมีตัวของคุณอิทธิพลคุณปลื้มเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ อันนี้คนก็ถามกันว่าเราจะตามมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า คุณสนธยาบอกว่าพี่น้องทุกคนในบ้านพูดคุยกันตลอด ความเห็นพี่น้องคือเราจะมาเพื่อไทย แม้ว่าตอนนี้คุณอิทธิพลจะยังปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ หมายความว่ามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยต้องทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีอยู่ ก็จะยังทำงานร่วมกับนายกได้เป็นอย่างดี แล้วก็จะอยู่ไปจนกว่าจะครบวาระค่ะ ตัวของตัวพี่ใหญ่เนี่ยนะคะ คุณสนธยาบอกว่าบ้านเราจะแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน ส่วนตัวเองเนี่ยมาลงสนามเลือกตั้ง ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังปฏิบัติหน้าที่ไปเป็นมติของครอบครัวไปไหนมาไหนด้วยกัน นอกจากนี้ก็มีคำถามนะคะว่าแล้วอย่างนี้เวลาหาเสียงครบเซตยกบ้านเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะไปช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงหรือเปล่า คุณสนธยาบอกว่าคุณอิทธิพลยังทำงานเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกับนายกรัฐมนตรีคุณประยุทธ์อยู่เนี่ยก็จะทำงานเต็มที่บ้านเราคุยกันไม่แตกไปไหน ส่วนการที่คุณสนธยาก็ดี คุณอิทธิพลก็ดีอยู่คนละพรรคกัน อันนี้มันจะกระทบข้อมูลของพรรคหรือเปล่า สมมุติว่ามีข้อมูลอะไรของพรรคกินข้าวด้วยกันอย่างนี้จะพูดหรือเปล่า อันนี้นะคะ คุณหมอชลน่านเคลียร์เองเลยค่ะว่าคุณอิทธิพลมีมารยาทและวัฒนธรรมทางการเมืองที่ดี เมื่อทำหน้าที่นี้ต้องดำรงสถานะทางพรรคการเมืองและตำแหน่ง อันนี้เป็นความเด็ดเดี่ยวที่น่ายกย่อง ไม่เหมือนใครบางคนจากอีกพรรคหนึ่งไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง ไม่น่าเป็นวัฒนธรรมการเมืองที่ดีในประเทศไทย คุณหมอชลน่านบอกแบบนี้ค่ะ นี่ นอกจากนี้นะคะ คุณหมอชลน่านก็ให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวอีกเล็กน้อยนะคะ กรณีที่พรรครวมไทยสร้างชาติชูจุดขายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นลูกหลานอีสานค่ะ คุณผู้ชมคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติชูจุดขายพลเอกประยุทธ์ว่าอย่างนี้ค่ะ เป็นลูกหลานคนอีสาน ใจซื่อมือสะอาด 8 ปีไม่เคยโกงประชาชน มั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะแลนด์สไลด์ได้มากพอๆกับพรรคเพื่อไทย เขาก็ไปถามคุณชลน่านว่ามีพาดพิงแบบนี้แล้ว พูดยังไงบ้าง คุณหมอชลน่านบอกว่าขอบคุณที่เอาคำของพรรคเพื่อไทยไปขายให้ เพราะคำนี้เหมือนยี่ห้อของพรรคเพื่อไทยไปแล้ว แลนด์สไลด์หมายถึงชนะเลือกตั้งอย่างแลนด์สไลด์ ถ้าคนเอาไปใช้ไม่ถูกเนี่ย แลนด์สไลด์ก็จะหมายถึงการพังทลาย ต้องใช้ให้เป็นใช้ให้ถูก ฝากถึงคนที่ใช้ ถ้าจะเอาสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยไปใช้ ต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงด้วย จะแลนด์สไลด์จะเป็นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชน นี่แหละค่ะ คุณหมอชลน่านก็พูดแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าผมเองไม่เชื่อมั่นว่าเขาจะซื่อสัตย์สุจริต ถ้าทำหน้าที่ไม่ถึงพร้อมโดยทุจริต ไม่เรียกว่าซื่อสัตย์สุจริต มันขายไม่ได้ คุณหมอชลน่านก็ตอกอย่างนี้ค่ะ จากบ้านคุณปลื้ม มาดูคุณเฮงกันบ้างค่ะ คุณสุชาติชมกลิ่น ออกมาซัดนะคะ แอคชั่นซะหน่อย ซัดนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม อย่าหาเสียงให้ข้อมูลบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสี เอาละค่ะ คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโพสต์ Facebook นะคะ กระทุ้งฝ่ายตรงข้ามใส่ร้ายให้ข้อมูลบิดเบือนทำประชาชนเข้าใจผิด แล้วก็พยายามที่จะบอกว่า เป็นนักการเมืองอย่าหาเสียงใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกตัญญูรู้คุณพ่อแม่สั่งสอนมาดี แต่คนที่จ้องทำร้ายอย่าไปเสวนาด้วย มองข้ามให้เขาหลุดพ้นไป นี่แหละค่ะ มาอ่านกันก่อนแล้วกันนะคะ มาจากการที่มีคำเสียดสีเนาะ แม่ทัพอัลไซเมอร์ หาเสียงอะไรไว้สัญญาอะไรไว้จดไว้ด้วยเนี่ยนะคะ ก็เป็นการตอบโต้ค่ะ เขาแฮชแท็กนะคะ บอกว่าอย่าเสวนากับคนที่ให้ข้อมูลบิดเบือนทำร้ายเรา แฮชแท็กแม่ทัพอัลไซเมอร์ เนื่องจากมีพี่ๆน้องๆที่เห็นข้อมูลการให้ข้อมูลที่บิดเบือนในพื้นที่ และรู้สึกเป็นห่วงผมได้ส่งภาพและเสียงมาให้ดู แต่ผมก็ติดภารกิจหลายอย่างจึงคิดว่าปล่อยผ่านดีกว่า เอาเวลาทำงานมาดูเพราะเรารู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร ที่ผ่านมาผมคิดว่าไม่เป็นไปตามเนื้อข่าว แล้วเดี๋ยวเรื่องก็ผ่านไป ทุกวันนี้ผมเข้าใจท่านที่เป็นดารานักร้อง บุคคลสาธารณะมากขึ้นว่าเขาใช้ชีวิตกับข่าวได้ยากลำบากมากแค่ไหน ถ้ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับเรา ถ้าไม่จริงก็ควรต้องออกมาบอกเล่าข้อมูลที่ถูกต้อง เพราะถ้าเราปล่อยผ่านไป นานวันคนที่ปล่อยข่าวก็จะได้ใจ คนทั่วไปก็เริ่มสับสนและอาจเริ่มเชื่อในข้อมูลนั้นๆ อย่างที่ผมเคยพูดครับ ผมอยากให้นักการเมืองเป็นที่น่าเคารพนับถือด้วยตัวตนของเราทุกคน เรามาช่วยกันเปลี่ยนการเมืองให้มีเกียรติ มีความภาคภูมิใจกันดีกว่านะครับ การที่เราหาเสียงทำการเมืองแบบบิดเบือน ปั้นเรื่องให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ สาดสีใส่กันมีแต่ทำให้ประชาชนเอือมระอากับการเมืองนักการเมือง เราพูดความจริง สิ่งที่จับต้องได้กันดีกว่า จุดกำเนิดของผมถึงแม้เป็นแค่ลูกของคนใช้แรงงาน แต่ผมก็ภาคภูมิใจและเชื่อว่าผมก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณตามที่ได้รับการสั่งสอนมาจากคุณพ่อคุณแม่ของผมด้วย ตัวผมในช่วงวัยรุ่นก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่หลุดนอกกรอบไปบ้าง แต่ผมได้รับการสั่งสอนมาเสมอ นี่นะคะ ก็บอกว่าใครทำร้ายเราก็อย่าไปเสวนาด้วย แต่มองเขาด้วยความเมตตาจิตภาวนาเพื่อให้เขาหลุดพ้นซึ่งกันและกันพร้อมติดแฮชแท็กแม่ทัพอัลไซเมอร์ค่ะ คืออันนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะงงว่าแฮชแท็กแม่ทัพอัลไซเมอร์มาจากไหน อันนี้ต้องปูความไปยาวนานนะคะ เพราะว่า ต้องย้อนกลับไปเลย ย้อนกลับไปปีที่แล้วค่ะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละ ประมาณวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ คุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยแหละ ตอนนั้นเป็นผอ.พรรคพลังประชารัฐ เคยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เล่านิทานคุณผู้ชม นิทานพงศาวดารเรื่องขุนศึกคู่กายกับแม่ทัพอัลไซเมอร์ จำได้ไหมคะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้เดี๋ยวพลอยเล่าให้ฟังนะคะ เขาตั้ง status แล้วก็บอกว่า เช้านี้ผมได้เล่านิทานให้คุณดนัยหมาแก่ฟัง ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand และนี่คือเนื้อหาข้อมูลทั้งหมด นานมาแล้วมีขุนศึกกับแม่ทัพคู่หนึ่ง ขุนศึกรักเคารพแม่ทัพเหมือนพี่คนหนึ่ง สั่งให้ไปรบไปที่ไหนไม่เคยปฏิเสธ สู้ตายถวายหัวทุกสนามรบ แม้กระทั่งวันที่ไม่เหลือขุนศึกคนอื่นเลย ที่สำคัญส่วนใหญ่ขุนศึกคู่กายนี้รบชนะทุกครั้ง วันหนึ่งขุนศึกคู่กายขอกลับมาดูแลครอบครัวและเลือกสวนไร่นาที่ทิ้งไปนาน เลยบอกแม่ทัพว่าขอวางมือ ปรากฏว่า3ปีที่แล้วมีสงครามใหญ่ แม่ทัพเรียกขุนศึกคู่กายมาพูดคุย ว่าขอให้มาช่วยกัน ถ้าแพ้ศึกครั้งนี้เขาและครอบครัวจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ด้วยความรักและเคารพในตัวแม่ทัพ ขุนศึกคู่กายยอมทิ้งลูกทิ้งเมีย ทิ้งไร่นาสวนมาร่วมรบอีกครั้ง โดยการรบครั้งนี้ แม่ทัพให้ขุนศึกรับผิดชอบ3หัวเมืองหลัก ที่เหลือเป็นหน้าที่แม่ทัพรับผิดชอบ ก่อนออกรบแม่ทัพรับปากว่าถ้าชนะศึกจะปูนบำเหน็จให้ กระทั่งผลออกมา พอรบเสร็จขุนศึกรบชนะทั้ง3หัวเมือง ส่วนแม่ทัพแพ้ราบคาบทุกหัวเมืองหลังเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ ปรากฏว่าแม่ทัพเป็นอัลไซเมอร์ สิ่งที่รับปากไว้ลืมหมด รวมถึงเมื่อขุนศึกกลับบ้านไร่นาครอบครัวเสียหาย แม่ทัพกลับไม่มีการเหลียวแล ขุนศึกก็ต้องก้มหน้าดูแลตัวเองไป <laughs> คุณผู้ชมพอ get feel ไหมคะ เดี๋ยวอันนี้มันเป็นนิทานเปรียบเทียบเนาะ ขุนศึกหมายถึงใคร แม่ทัพหมายถึงใครเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่มีพื้นทางการเมืองก็อาจจะเดาออกนะคะ เอาละค่ะ ฟังกันต่อเนาะ ขุนศึกก็ต้องก้มหน้าดูแลตัวเองไป แต่เชื่อไหมว่าวันหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เจ้าเมือง มาเจอขุนศึกคนนี้ ซึ่งบาดแผลเพิ่งจะตกสะเก็ดจากการสู้รบ สืบทราบจากชาวบ้านว่าเป็นนักรบมีฝีมือมีความซื่อสัตย์ สู้รบด้วยการไม่คิดถึงชีวิตตัวเองและครอบครัว จึงปูนบำเหน็จให้เป็นเสนาบดี เหตุนี้เองขุนศึกจึงทำงานตอบแทนเจ้าเมืองด้วยความซื่อสัตย์ถวายหัวผลงานเป็นที่ประจักษ์ ผมขอถามทุกท่านกลับไปว่าเป็นขุนศึกจะถวายหัวให้เจ้าเมืองที่เห็นคุณค่าในตัวขุนศึกหรือไม่ หรือจะให้แม่ทัพอัลไซเมอร์ที่ไม่เห็นคุณค่า ที่สำคัญขุนศึกผู้นี้ปลูกข้าวกินเองมาตลอด ไม่ได้กินข้าวของแม่ทัพเหมือนขุนศึกคนอื่นๆ ส่วนการขยายอาณาจักรเอาตรงๆวันนี้แม่ทัพท่านนั้นยังไม่แน่ชัดว่าจะย้ายเมืองไปขึ้นตรงกับเจ้าเมืองไหน หรือจะสร้างเมืองเอง แล้วจะมาหาว่าผู้อื่นขยายอาณาจักรได้อย่างไร เมื่อขุนศึกได้มอบหมายให้เตรียมการจากเจ้าเมืองก็ต้องเตรียมการเพื่อให้พร้อมทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมา
สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today